สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ Sale Page ของ Rich Mall นะครับ แล้วก็การสมัครใช้ Sale Page นะครับ สามารถสมัครได้ทุกคนครับ เป็น Sale Page ของส่วนกลางของบริษัทนะครับ หน้าตา Sale Page ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูหน้าหลักนะครับ Rich Mall คืออะไรนะครับ สมัคร Stitcher สินค้าแผนการจ่ายแจ้งชำระเงินอะไรพวกนี้นะครับ ติดต่อเรานะครับ หน้าแรกก็จะเป็นการแนะนำว่า Rich Mall คืออะไร นะครับ ก็จะมีคลิปแนะนำนะครับ สามารถกดฟังได้เลยตรงนี้นะครับ
หยุดฟังสักนิด Rich Mall จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สร้างรายได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว วันนี้หญิงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถึงแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ของการทำเงินง่ายๆ ไม่ต้องสต็อก แล้วที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองทำยังไงน่ะเหรอคะก็
นะครับ เลื่อนไปดูอีกนะครับ มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำเงินได้นะครับ เราก็จะมีปุ่มเมนูข้างล่างนะครับ ให้ด้วยนะครับ Rich Mall คืออะไรนะครับ แพ็กเกจสินค้า แผนการจ่ายนะครับเข้าไปดูนะครับ แต่ละเมนูนะครับ Rich Mall คืออะไรก็จะอธิบายไว้นะครับ นะเป็น Affiliate Platform นะครับ ก็จะมีคลิปให้ฟังด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 3 หัวใจหลักสำคัญ ที่จะพาทุกท่านฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจไปกับ Rich Mall ค่ะ หัวใจหลักสำคัญ
นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายมีภาพอะไรให้ด้วยนะครับ ใครไม่เก่งก็ทำได้นะครับ เราก็จะสรุปให้ตรงนี้แหละนะครับ ไม่เก่งทำยังไงครับนะ เราก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นผู้แนะนำนะครับ อันนี้ใส่เป็นตัวอย่างไว้นะครับ ใส่เป็นตัวอย่างไว้ให้ดู นะครับ โอเคนะครับ หน้าสินค้าเราก็ให้มีนะครับ สามารถช้อปปิ้งผ่าน Sale Page ได้ แล้วก็ส่งสลิปนะครับ ไปที่ผู้แนะนำหรือ LINE แอดได้ นะครับ มีการนะครับ สามารถให้ช้อปปิ้งได้นะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกดู นะครับ แผนการจ่ายรายได้นะครับเข้ามาเมนูนี้นะครับ เปิดคลิปฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แพลตฟอร์ม Rich Mall แพลตฟอร์มที่ทำการตลาดโดยใช้ Affiliate Marketing เพียงแค่เราเป็นคนกลางในการนำเสนอส่งข้อมูลแชร์ลิงก์แชร์ลิงก์แชร์ไลฟ์สไตล์ให้กับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างรายได้กับ Rich Mall ได้แล้วครับ เราไปดูแผนการจ่ายผลตอบแทนของ Rich Mall กันครับ ผู้ที่สนใจเข้าร่วม Affiliate เพียงแค่ซื้อสินค้า 2,490 บาท คุณจะได้สินค้า 1 ชุด แล้วคุณจะได้ตำแหน่งที่ชื่อว่า Richer ได้ค่าการตลาดทันทีครับ 600 บาท หลังจากนั้นเมื่อคุณแชร์ลิงก์แชร์ลิงก์แชร์ไลฟ์สไตล์ให้กับเพื่อนๆของท่าน มีคนตัดสินใจเป็น Affiliate กับท่านอย่างน้อย 6 คน ท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งที่ชื่อว่า Affiliate Master ครับ ท่านจะได้ค่าการตลาดเพิ่มขึ้น
ก็ฟังกันดูนะครับ นี่คือคลิปนะครับใครที่สั่งซื้อผ่าน Sale Page ก็ได้แจ้งชำระเงินนะครับ เราก็จะมีวิธีการแจ้ง แล้วก็เราจะส่งข้อมูลติดต่อให้ดูตรงนี้นะครับ ข้างล่างสุดเห็นไหมครับตรงนี้ นะสามารถติดต่อผู้แนะนำได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ สามารถ add ไลน์ไปคุยกับผู้แนะนำได้นะครับ เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นหน้า sale page ในการใช้งาน ทีนี้วิธีการสมัครครับ เราก็เข้าไปตรง นะครับ เมนูสมัครแต่ทุกท่านจะสมัครได้เนี่ยต้องมี sale page จากผู้แนะนำก่อนนะครับนะท่านก็ไปตามหา นะครับ ติดต่อผู้แนะนำของท่านเลยขอสมัคร sale page ด้วยนะครับ ผู้แนะนำก็จะส่ง sale page ไปให้ท่านก็สมัครเป็นทอดๆกันไป นะครับยกตัวอย่างนะครับของผมเนี่ยนะครับ ทำไว้เป็นตัว test นะครับ ชื่อ Sale Page 1นะครับ ก็พิมพ์ 1 ตรงนี้ ทุกท่านสมัครนะครับ ก็จะมีเลข run ไปเรื่อยนะครับ sale page ที่ 10 20 30 40 ทุกคนก็จะได้เลขแบบนี้ แล้วก็ใช้เลขนี้ในการเข้าเว็บไซต์ sale page ของตัวเองนะครับนะกดไป นะเห็นไหมครับ ข้างหลังจะกลายเป็นเลข 1 แล้วนะครับ เป็นการ refer ว่า ตอนนี้ sale page run อยู่บน เว็บไซต์ของเรานะครับ เป็นชื่อของเรา นะครับ เนาะเสร็จแล้วเราก็ส่ง sale page ตรงนี้นะครับ ไปให้ทีมงานต่อ นะครับ ทีมงานก็จะกดเข้าไปสมัครตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้เห็นไหมครับ นะครับ เข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเราสมัครแล้วเราสามารถเข้าสู่ระบบนะครับ login ไปข้างหลังบ้านได้เพื่ออะไรครับ เพื่อไป active เว็บไซต์ให้ทีมงาน หรือเพื่อไปสมัครเว็บไซต์ให้ทีมงาน บางคนเป็นลุงเป็นป้าเป็นอะไรสมัคร sale page ไม่เป็น เราก็เข้าไปสมัครแทนได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันดับแรกเราต้องสมัคร sale page ก่อนเนาะนะครับ จะสมัครผ่านด้วย ไลน์ก็ได้นะครับ หรือ สมัครคลิกที่นี่ได้เลยนะครับ สมัคร เห็นไหมก็จะเด้งมาหน้านี้ นะครับ นะกรอกข้อมูลง่ายๆนะครับ ชื่อนะครับ นะผมจะ test นะครับ ผมจะกรอกเป็นชื่อ นะครับ สมชายง่ายๆเลยนะครับ สมชายมาสายเลยนะครับ วันนี้ นะครับทุกท่านจะได้จำง่ายๆ เบอร์โทรจำเป็นนะครับ ใส่ไปก่อน 09 สุ่มไปก่อนนะครับ อีเมลนะครับ อีเมลเราก็กรอกไปนะครับ ไม่กรอกก็ได้นะครับ ไลน์จำเป็นนะครับ เพราะว่าอะไรเราก็จะต้องคุยกับทั้งผู้แนะนำเราแล้วก็ทีมงานเรานะครับ เราควรมี ID Line นะครับเอาเราก็ใส่ไปนะครับ ID Line นะครับ Facebook จะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับถ้าคนไหนมีอีเมลนะครับ มันจะแจ้งเตือนไปที่อีเมลด้วยว่ามีคนสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ ลงทะเบียน นะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนนิดนึงว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ กดส่งข้อมูลได้เลย อย่างผมเนี่ยนะครับก็จะติดตั้ง Line Notify ด้วยก็จะมีการแจ้งเตือนเห็นไหมครับว่า มีคนสมัคร Rich Mall สมชายมาสาย นะครับสมชายมาสายเห็นไหม นะครับทีนี้เราเป็น ผู้แนะนำนะครับเราต้องเข้าไป Active เว็บไซต์ Sale Page ให้กับทีมงาน นะครับซึ่งเป็นช่วงแรกนะครับเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะมีคนเยอะๆแล้วเนี่ยระบบจะปล่อยเป็น auto นะครับ จะไม่ต้องไปคอย Active แล้วนะครับเดี๋ยวให้คนเข้ามาสักนิดนึงก่อนเราก็จะปล่อยเป็น auto เลย นะครับทุกคนสมัครปึ้งได้เว็บไซต์เลยได้เว็บไซต์เลยไม่ต้องไปตาม Active กัน นะครับโอเค พอเราสมัครเสร็จนะครับก็จะเด้งมาหน้านี้ก็คือเด้งมาแจ้งเรานั่นแหละครับว่าสมัคร Sale Page เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าภายใน 48 ชั่วโมงเรายังไม่ได้รับ Sale Page เนี่ยก็ให้ติดต่อผู้แนะนำ นะครับเพราะผู้แนะนำต้องเป็นคน Active Sale Page ให้เรา นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับพอคนเริ่มเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะปล่อยเป็น auto นะครับไม่ต้องไปกด Active กัน นะครับนะทีนี้เราได้ Sale Page มาแล้วนะครับผมจะเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำ นะครับ นะผมเป็นผู้แนะนำและตอนนี้ผมจะเข้าไปดูในระบบนะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบนะครับ อย่างของผมนะครับ เว็บไซต์ชื่อ1ครับ นะ เว็บไซต์ตัวทดลองคือชื่อ1แล้วก็ใส่รหัสผ่านเราไปนะครับ เข้าสู่ระบบ เห็นไหมก็จะเป็นเมนูหลังบ้านของ Sale Page นะครับ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลการเรียนรู้ได้เป็นเคล็ดลับเป็นอะไรสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ ใส่ได้นะครับโอเคนะเข้ามาดูตรงนี้ครับเมนูแฮมเบอร์เกอร์ฝั่งซ้ายมือนะครับมีประวัติการสั่งซื้อสมาชิกแนะนำตรงผู้สนใจนะครับรายชื่อสมาชิกทีนี้ทีมงานที่สมัครเข้ามาใน Sale Page ของเราเนี่ยเขาจะอยู่ในเมนูรายชื่อผู้สนใจ นะครับเห็นไหมครับสมชายมาแล้วนี่สมชาย นะครับสมชาย มาแล้วนะครับ เมนูอะไรครับเมนูรายชื่อสมาชิกนะครับสมาชิกก็คือคนที่เข้ามาอยู่กับเราแล้วนะครับ Active เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราไม่ได้มีอีเมลนะครับเราก็ต้องแจ้งไปที่แอดมินนะครับให้แอดมินเนี่ยนะครับ Active Sale Page ให้ นะครับแต่ผมมีอีเมลนะครับผมมีอีเมลผมก็จะเข้าไปดูที่อีเมล นะครับก็เห็นไหมอีเมลก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ มีคุณสมชายมาสายเนี่ยนะครับสมัครเข้ามาเห็นไหมครับ นะผมก็กด Active ตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้กด Active นะครับ แล้ว เว็บไซต์ของคุณสมชายก็จะเด้งขึ้นมานี่เห็นไหมครับเว็บไซต์คุณสมชายคือเลข10นะครับ password เราตั้งให้อัตโนมัติก็คือเบอร์โทรศัพท์ก่อน เราก็แค่นะครับ Copy ไม่ต้อง Copy ก็ได้ครับแค่เลข10แค่นั้นเองนะครับ นะก็เสร็จแล้วเราก็แค่ไปที่ LINE ของ สมาชิกเรานะคนใหม่คนนี้ นะครับ เพื่อไปอะไรครับไปแจ้งเขาว่า นะครับ เขาคือ เว็บไซต์ Rich Mall ตรงนี้นะครับ บวกนะครับ Rich Mall นะครับ Sale Page เราชื่อแอป Rich Mall นะครับ แอป richmall.com นะครับ slash เลข10เลยครับเลข10นี่คือเว็บไซต์ของสมชาย นะครับเรากดดูซิใช่ไหมครับ ทีนี้เรายังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับสมชายนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะมัน login ของผมไว้อยู่เมื่อกี้ต้องออกจากระบบก่อนนะครับอันนี้เมื่อกี้ผม login ไว้อยู่นะครับ นะ ทีนี้เราไปดูก่อนนะครับเมื่อกี้ผู้สนใจเนี่ยนะครับก็คือสมชายมาสายนะครับพอเรา active แล้วเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงรายชื่อสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นสมาชิกเราเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะออกจากระบบก่อนนะครับจะได้เห็น นะครับของสมชายผมออกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเลข10ใหม่นะครับ เลข10เนี่ยที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมเลข10นะครับกดไป นะครับ สังเกตเบอร์โทรข้างบนเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับเบอร์โทรจะเปลี่ยนเป็นของสมชายแล้วตรงนี้เห็นไหมครับ เนาะข้างล่างเราไปดูสิครับสมชายยังไม่ได้ใส่รูป นะครับซึ่งในระบบหลังบ้านเนี่ยจะสามารถไปใส่รูปได้ นะครับแล้วก็เขาขึ้นโชว์ตรงนี้เห็นไหมครับว่าสมชายสมัครเข้ามาแล้ว เท่านี้ก็เสร็จนะครับหน้าที่ของผู้นำก็คือไป active ให้เขาแล้วก็ส่งลิงก์เว็บไซต์นะครับเบอร์10ไปให้เขาแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อน นะถือว่าเสร็จเรียบร้อย นะครับส่วนระบบหลังบ้านนะครับ เราลองเข้าดูนะครับสมชายจะเข้าระบบหลังบ้านของตัวเองนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ เลข10ครับง่ายๆนะครับ ตามด้วยรหัสก็คือเบอร์โทรศัพท์ แค่นี้นะครับเข้าสู่ระบบ นะครับก็จะเจอสมชายนะนี่ระบบของสมชาย นะครับสมชายเข้าไปดูครับมีใครสมัครมาหรือยัง ยังไม่มีเพราะตัวเองก็เพิ่งได้นะครับ ทีนี้สมชายสามารถสมัครให้สมาชิกได้ตรงนี้ครับ ไปเจอคุณลุงคุณป้าสมัคร Sale Page ได้เป็นนะครับสมชายก็สมัครต่อเลยครับ สมัครต่อสมัครต่อเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ครับเห็นไหม ผู้แนะนำนะครับคือสมชาย เห็นไหม เราก็สมัครต่อให้เลยครับให้กับทีมงานทุกคนได้เลยนะถ้าเขาไม่สะดวกหรือเขาไม่ถนัดที่จะสมัคร Sale Page นะครับหรือเราก็เข้าไปใส่รูปตัวเองนะครับแก้ไขข้อมูลส่วนตัว นะครับ ชื่อสมาชิกตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น อย่างเช่นเราอยากได้ แอป Rich Mall slash อะไรอย่างเงี้ยนะครับ slash ชื่อภาษาอังกฤษเราก็ไปตั้งเอา นะครับตั้งได้ นะเสร็จแล้วรูปภาพนะครับFacebook อยากใส่ไหม ID Line มีแล้วนะครับ ภาพสมาชิกตรงนี้ครับไปใส่กันเอาตอนนี้นะครับ ระบบกำลังจะปรับให้ใส่ภาพ ไซส์ไหนก็ได้นะปกติเขาจะจำกัดนะครับไม่เกิน 100K นะครับเพราะว่าเราให้ทุกคนใส่กันเองบางคนโอ้โหภาพใหญ่มากเลยมาเป็น3 เมกเลยนะครับ นะตอนนี้กำลังให้เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ในการใส่รูปภาพอยู่ นะครับ
ทีนี้ในส่วนของการ Copy Link สมัคร Richer ของเราเนี่ยเพื่อเอาไปใส่ใน Sale Page นะครับเราก็ต้องล็อกอินเข้ามาในระบบ Richer ก่อน นะครับแล้วก็มากด Copy นี่เห็นไหมครับเนี่ยปุ่ม Copy นะครับกด Copy ไปเลย นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ Copy Copy นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดหน้าระบบหลังบ้านเราที่ของ Sale Page นะครับกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ข้างล่างเห็นไหมครับ ลิงก์สมัคร Richer ใส่ไปเลยครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์นะครับสมัคร Richer ของเราเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นะครับโอเคนะครับเราก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว เนาะทีนี้เราไปเว็บไซต์ของเราเพื่อไปตรวจสอบดูว่า นะครับกดสมัคร Richer แล้วเนี่ยมันขึ้นว่าเราเป็นผู้แนะนำหรือยัง นะครับโอเค ออกจากหลังบ้านเราไปก่อนนะครับ ไปพิมพ์ดูนะครับเว็บไซต์หนึ่งของเรานะครับ app-com/1 นะครับ ไป นี่ของเราทีนี้เวลามีคนกดสมัครนะครับกดสมัคร Richer เข้ามานะครับเมนูสมัคร Richer เรามีอยู่2ที่เนาะนะครับอยู่ตรงนี้ก็มีอันนึงนะครับอยู่ข้างล่างก็มีนะครับเลื่อนไปข้างล่างก็เจอตรงนี้สมัคร Richer นะครับก็กด เห็นไหมครับนะตรงนี้ก็จะขึ้นชื่อผู้แนะนำแล้วเห็นไหมครับ ว่าเราเป็นใคร นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม แสดงว่าเขาก็สามารถสมัคร Rich Mall จากเว็บแม่ได้โดยตรงนะครับสมัครเสร็จแล้วนะครับก็สมัคร Sale Page ต่อได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Sale Page นะครับใช้งานง่ายๆสมัครง่ายๆสามารถดูแลสมัครแทนทีมงานได้นะครับยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับ ครับสวัสดีครับ